วันนี้ เราจะมีการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกของโลก ครั้งแรกของดาวเคราะห์น้อยดาวเคราะห์ใหญ่ดาวฤกษ์ ดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวเนปจูนพลูโตและครั้งแรกของจักรวาลครับ กับการแข่งขันสุดยอด ชิงแชมป์จักรวาล Esport Contra of the Universe Ultimatum Sponsor by Weekly Online
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการไฝว้ถึงถิ่นนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็เตรียมเทปพิเศษมาให้เป็นการแข่ง e-sport อันยิ่งใหญ่เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาพบกับนักกีฬา e-sport ท่านแรกของเรากันก่อนเลยครับผมคุณชินบิดา
ปกติผมไปแข่งที่ไอ้ดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปดมา
เอ็ม เจ็ดสิบแปด
ใช่ครับแต่ประเด็นเมื่อเมื่อวานลงผิดป้ายไป เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่มันอาวุธสงครามเลย
ผมขอพูดถึง ผลงานของผมแล้วก็แชมป์ล่าสุดที่ผมไปได้มาก็ได้สปอนเซอร์ด้วยครับถ้ามีแข่งใหญ่ๆเงี้ยสปอนเซอร์ก็ต้อง
ครับผม อ่า ก็ต้องมา
ต้องมา
อัดฉีดเต็มที่ผม
ก็เอช พี นะครับเป็นอุปกรณ์เป็นแบรนด์คอมพิวเตอร์แล้วก็ ไอทีชั้นนำของจักรวาลเลยทีเดียว
รู้จักกันดีอ่า อ่า
นะครับ เอช พี Harry Potter ใช้เวอร์ราวกับเสกเวทมนต์
ไม่ใช่ฮิวเลตผักกาดอะไรนะ
ไม่ไม่ใช่ครับผม
โอเคครับเชิญพบท่านต่อไปนะผม ลาเฟเดอร์สวัสดีครับคุณ ลาเฟเตอร์ครับ ยังไม่พูดอะไรหน่อยฮะ
โอ้ โอ้ ใครเอาหน้ากากให้กูใส่วะเนี่ย กูมันปิดปากพูดไม่ได้ครับโทษที
เปิดเปิดฮะเปิดอ่า
อ่า
อันนี้ไม่ค่อยสนใจแล้วสนใจสปอนเซอร์ของคุณลาเฟเตอร์เป็นพิเศษนะผมนี่อะไรครับ
ครับผม อันนี้สปอนเซอร์ผมครับเครื่องดื่มชูกำลังครับ เอ่อแบดบูครับ
แบดบู
แบดบูเลยดูโลโก้
ชื่อไทยเป็นอะไรนะฮะ
เป็น แบดบูกระทิง
กระทิงอะไรครับ
กระทิงเพราะเป้าหมาย
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เข้าและออกครับ
ขอเดี๋ยวขอขอท่าได้ไหมครับเป้าหมายมีไว้
พุ่งชน ต่อไปนะครับท่านที่สามนะครับที่จะมาแข่งขันนะครับ eSport Contra นะครับผมเชิญพบกับลานาจูเนียร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลานาจูเนียร์นะฮะ
สวัสดีครับ
ครับ
ร้อนมากเลย <laughs> คุณใส่เลยคุณร้อนอ่ะเดี๋ยวขอพูดสปอนเซอร์ก่อนแล้วกันมีสปอนเซอร์หมด
ฮะ
นี่ของผมสปอนเซอร์ลาคอดนะครับ ของแท้จระเข้ต้องท้องไม่มีพ่อนะครับ
อันนี้ท้องไม่มีพ่อ
พ่อหายอีกหน่อยเดี๋ยวจะมีลากิจและลาป่วยตามมา
เพราะว่า เพราะว่าคนไทยนี่ชอบเช็ดเข้กันมาก
จริงๆมีสปอนเซอร์อีกอันหนึ่งเป็นไวน์ครับ เป็นไวน์จากฝรั่งเศส
แบรนด์อะไรครับ
มองนะกูหาพอมึงรือ ดูเสียงได้ไหม
มอนากูฮาพอมึงรือ
ออกคลิปที่ออกไปกูตายได้เลยจะไปตลาดไม่ได้ละโดนตืบ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เรามาใช้กันสามคนเหรอ
ไม่ยอม
มีคนหนึ่ง
มีคนใครครับ
เอาเล่นไหนอะ
ดูนี่ครับ
เอ้า
ผม เอง
แล้วคุณนี่ยังไงเนี่ย
ดู production ดิอ่ะคุณดู production เนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่คุณสปอนเซอร์คุณนี่อะไรเนี่ย
เป็นแบรนด์อาหารชั้นนำนะครับ
ผมกินบ่อยมากโทรมาสั่งที่บ้าน
ที่ สถาบันกวดวิชาทั่วประเทศแนะนำนะฮะ
เขาไม่ให้นั่งแล้ว
ใครๆก็รู้จักครับแม็ก
แม็กเลยนะ
แม็กอินทอช
แม็กอินทอช
นะฮะสั่งเลยฮะอร่อยทุกอย่างครับผม เอาละครับเรามาเริ่มจับฉลากแบ่งสายแข่งขัน Contra eSport Galaxy Contest
มันมันไม่
Festival
ชื่อมันไม่เหมือนเดิมวะ
ขออีกที
คอนท่าอะไร
Contra Galaxy eSport Contest Festival
คือมันคืออะไรวะ
เรามาแบ่งสายกันเลยครับอ่า
เราแบ่งสายวิธีไหนครับจับ
ไป
สุดไฮเทคเราล้อมวงกันเลยครับ
สาย ล้อมวงทำอะไรครับ
โอ้น้อยออกครับ
โอ้น้อยออกไอ้เหี้ยจักรวาลโอ้น้อยออก
ครับ
อ่ะ
มา
มา
ผมบอกไว้ก่อนเลยผมว่าอยากเจอไอ้ลาดาลาคอน จะลาคอนเลย
ผมก็อยากเจอมัน
ตามหาพ่อจระเข้เนี่ย
โอจับคู่
โอ้จับคู่มา
เอาจับคู่จับคู่
มามามา โอ้จับคู่
จับ
คู่
เอ้ย
ไอ้ลาคอน
เอาละครับก็เรียกว่าได้คู่ที่หนึ่งของเรานะครับผมสำหรับชิมิดาและลานาจูเนียร์นะครับ
อ้าว ไม่แข่งก่อน
เอาไม่เก่งหรอครับ
ทำไมให้กูก่อน
กฎข้อแรกเลยคือเราจะไม่ทำสูตรสามสิบตัวนะฮะ
อ่าได้
ใช้ได้แค่สามตัวเท่านั้นเราใช้สามตัวนี่แหละใครตายก่อนแพ้เลย
ตายหมดก่อนแพ้
ตายตัวหมดก่อนเดี๋ยวนะคอนท่าเนี่ย มีจอยหนึ่งกับจอยสองเขาให้ช่วยกันเล่นไม่ใช่เหรอ
อ่า ไม่ครับ
เราทำทุกอย่าง
เราอะไรเราไฟกันเอง
อันนี้เรา เราต้องทำทุกอย่างทำให้ฝ่ายตรงข้ามตายไม่ว่าจะเป็นดึงฉากเอ่ยอะไรเอ่ย
ดึงฉากตาย
ดึงตายด้วยเหรอ
คุณเอาเทคนิคผมไปเปิดแพร่ให้เขาดิ
คือแม่งยิงยิงใส่กันไม่ได้ด้วย
โดย ไม่ได้ยิงใส่กันไม่ได้ต้องดึงฉากให้ตายหรือทำยังไงก็ได้ให้ให้เพื่อนตายก็เราก็จะเข้าสู่
เออ
stadium กันเลยนะฮะ
นะครับ
ไปครับเอาละครับสำหรับการเตรียมการของทาง arena ของเราเนี่ย arena stadium เนี่ยก็ต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับผมแล้วนี่นี่มึงเอาอะไรมาติดเนี่ย
อ่า ก็เอ้าคุณไม่เคยเห็นเหรอ
อะไรมันคืออะไร
ไม่ไงไม่
อันนี้ไม่
ไม่ อันนี้สั่งทำพิเศษนะ
อันนี้อันนี้ถอดได้อันนี้อันนี้อ่าถอดได้
โอ้ โอ้อย่าอย่าอย่าดึง รุ่นนี้ห้ามดึงครับใส่แปะได้แต่ห้ามดึงแต่แต่เดี๋ยวผมถามนิดนึงทำไมโต๊ะเรารกจังเลย
อ่า อันนี้
เดี๋ยว นี่มาอะไรเนี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ คุณเคยดูเคยดูข่าวว่าสรยงสรยุทธเขาก็มีสปอนเซอร์
อ่ะ
รายการเราก็มีสปอนเซอร์อ่าก็ต้องมีครับนี่ครับ Future Gamer นะสปอนเซอร์อันดับหนึ่งของผมนี่ครับรองเท้าหนังครับตาถั่วปากอ้าครับ สวัสดีครับ
โอ้
สปอนเซอร์ของรายการเรานะครับสำหรับ
อ่าใช่ครับ
อะไรนะ Contra Galaxy Esport Contest Festival อ่า
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวทำไมไม่เหมือนตอนแรกเลย
กูยัง เหมือนกันกูก็ยังอุตส่าห์จำได้อะไรนะ eSport อะไรนะ Contra Galaxy eSport Contest Festival เชิญชมครับทั้งสองคนเนี่ยย่างสามผมเข้ามานะครับผมดูพื้นที่ครับเป็นการจัดการพื้นที่การแข่งขันนะ
นี่เขาคอนท่า
ไอ้เหี้ย
ครับ
เชิญ set up อุปกรณ์
สำหรับสามคน
คือไอ้ทีมงานจัดแข่งนี่แม่งไม่ set up ให้กูเลย
เชิญเชิญ set up สถานที่ด้วยครับ
เออ อ่ะลุย
ลุย คุณไปครับ
คุณเอาจอยหนึ่งจอยสอง
เฮ้ย
ผมเอาจอยสองก็ได้ครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะผมขออนุญาตใช้อุปกรณ์ gaming gear ผมก่อนนะครับ
เฮ้ยโกงปะเนี่ย
อันนี้เป็นถุงถุงมืออย่างดีนะครับกันลื่นนะกันลื่นจริง
แล้วเราถูกกองเองด้วยนะครับ
คุณดู คุณดูกรรมการครับแม่งโกงเหรอวะ
เรียกว่า
เอาละเว้ย
อ่าใช่
เอาละครับสำหรับการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ของเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะสำหรับคู่แรกนะครับการปะทะกันระหว่างลานาจูเนียร์และ
ใช่ครับ ถูกต้อง และชิบิดันครับผมอ่า
อ่า มาแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยกูไม่ยิงกูไม่ยิง survival
อ่า อ๋อตอนนี้นะครับชิบิดันที่เล่นสีแดงนะฮะตัวสีแดงเป็นชิบิดันนะครับ
กูเล่นสีน้ำเงิน
ดูดูลานลานนานี่คุมเชิงอยู่นะครับ
เอาเหรอ อ๋อลานาครับลานาเล่น
คุณดูผมคุณดูผม
ลานนาลานนาลานนายังไง
ลานา อ่าตอนนี้ครับ
ไอ้เหี้ย
ลานนาเริ่มโยกแล้วลานนา
ตอนนี้ชิบิดันอยู่ล่างนะฮะ
อยากจะเปลี่ยนเกมจริงๆเล่นเกมวิ่งแข่ง โอ้โห
อ้าว
ไอ้ไฟ
ลานาจูเนียร์ไปก่อนแล้วหนึ่งตัวครับ
ไปแล้วครับไปแล้วหนึ่ง
ยังไงยังไงลานาจูเนียร์
อยากจะไล่ไปลาคอดจริงๆ
ตอนนี้ฮะลานาจูเนียร์เป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่นะครับผม
ใช่ครับผม
เสียไปแล้วหนึ่งตัวแบบโง่ๆนะกลางสะพานนะ
โง่ๆเลยนะครับ
ถูกต้องครับเอาละครับเก็บปืน S นะฮะแถวบ้านเรียกปืนหมุนติ้วนะครับอยู่ที่ชินบิดันนะครับ
โอ้
นี่นี่ปืนโกงเว้ย
อ่าเอาละครับลานายังไงอ่าลานานี่ยัง
ดูลานนาลานนายัง โอ้ ลานนายังไง
step ดีนะฮะตอนนี้น่าจะเป็นช่วงปลายของด่านที่หนึ่งแล้วนะครับผม
อ๋ออันนี้
มา
กูไปละไอ้เหี้ย
เอาละครับ
อะไรวะ
ชิบิดันชิบิดันไปหนึ่งลานนาไปหนึ่งนะครับ
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ ตอนนี้เหลือแค่คนละตัวแล้วนะครับเหลือโอกาสเดียวครับจะตัดสินผู้ชนะกันแล้ว
เอาของ
เอาละปืนเอสครับ
ไอ้เหี้ย
เอาทางฝ่ายยังไม่ยิงนะครับฝ่ายยังไม่ยิง อ้าวเกมพลิกนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่า
อะไรวะ
สกอร์จะจบลงด้วยชัยชนะของลานาจูเนียร์นะครับ
จะบอกว่าเมื่อกี้ที่แม่งแพ้นี่ต้องโทษอุปกรณ์อ่ะคือจอยแม่งกระโดดเองอ่ะกดไปแล้วก็กระโดดเองที่ผ่านมาผมแข่งในระดับอินเตอร์ทั้งนั้นนี่มาแข่งอะไรแบบโอ้ปูเสือเล่นกากไอลาคอนเนี่ยบอกตรง
เราจะรับชมคู่ต่อไปนะครับระหว่างคุณลาเฟเตอร์และคุณเนคอสมอร์เฟสเลสเนเตเตสการสโล
โอ้ยมึงโดนมึงโดน
ไม่
ไม่รอดแน่นอน
ฮะ
ผมจำชื่อเขาได้ไอ้เหี้ยนี่ใหม่เปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่ มันชื่ออะไรคนมันชื่ออะไร
เนคอสเมมฟิสเปเลสเฟสเดอร์รายการสโลปชื่อแม่งยาวมากกูเคย
อ่า
เอาไปไว้เอาไปไว้หลังเกม
เขียนชื่อมันแม่ง
เอายัง
แล้วกันนะ
ภาระลูกหลาน
เอายัง
เริ่มเลยดีกว่า
มาอันนี้
ผมดูจากท่าจับจอยแล้วก็รู้ครับมีแต่นูกัดกันนี่หมูกัดกันแล้วนะครับ
อันนี้ผมจอยหนึ่ง
ใครรู้วะ
จอยสอง
เออ ใครใครจอยหนึ่งจอยสองเนี่ย
เนคอสครับจอยหนึ่งครับ
เนคอสจอยหนึ่ง
เนคอสมาครับตอนนี้เนคอสมาแล้ว
อ่า
แม่งไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเหรอวะ
ลาเฟสลาเฟสวิ่งไปแล้วครับลาเฟสวิ่งอยู่ลาเฟสหลบ
ไอ้ไอ้รู้รู้
ยิงทำไมครับเนคอสเนคอสยิงก่อน
รู้สึกว่าเนคอสเนี่ยเล่นแนว survival นะไม่ช่วยยิง
เออ
ไอ้เหี้ยมันจอยมากระโดดเองอ่ะ
อย่าเล่นอุปกรณ์คุณอย่าเล่นอุปกรณ์
แม่งอ้างไงแม่งอ้าง
เอออย่า
เฮ้ยมันกระโดดเองจริง
ได้เห็นไหม
อะไรเรา
ไม่
เนี่ย
เฮ้ย
สนใจครับไม่สนใจ
ไม่สนใจไม่ไม่สนไม่สนใจ
ดูดิ
เล่นเลยครับไม่งั้นปรับแพ้ฟาว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้กระโดด
ในคอนมอมเปียสในคอนนำอยู่ครับตอนนี้แต่เขาเส้นชัยอีกสามหลาไอ้เหี้ยเหรอ
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่รถแข่ง
เฮ้ยมึงอย่ากดดิไอ้นัท
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
คุณลาเฟสคุณยิงบอลหน่อยดิครับไม่ใช่เกมยิงแข่ง
เฮ้ยผมไม่ใช่นี่ไง
กูว่าสองคนนี้แข่งไม่ต้องใช้จอยก็ได้
คุณรอเก็บเห็ดเหรอครับ
เฮ้ยมึง
นี่ก็ยิงอยู่
ฉากดิ
มันใช้
เฮ้ย
มันใช้ปากอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงเดินมามึงเดินมา
เออ
อย่าอ้างอย่าอ้าง
โอ้โหระเบิดเลย
อย่าอ้างอย่าอ้าง
เกมเขาใช้มือแข่งนะไม่ได้ใช้ปากแล้วนะสงบเลยไอ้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 
ไอ้ ดำน้ำหนีฮะไอ้
กูไม่ขึ้นอ่ะกูเกาะอยู่เนี่ยแหละ
ไอ้มันดำน้ำหนี
กูไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ยเลยโคตรตุ๊ดเลยว่ะ
ตายคุณต้องไปแล้วครับ
แม่งดำน้ำหนีกระสุน
เออในคอนเอาจะเก็บไหมครับกิเลนไหมกิเลนไหมคนเรากิเลนเปล่า
เดี๋ยวดูนะมันจะมีคนวิ่งเปรี้ยวไปโดน
เออ ดูจากประสบการณ์แล้วผมรู้สึกว่าคุณลาเป็นคุณกดจอยเป็นไหม ขึ้นบนเด้ ทำอะไรอยู่ล่าง
เอ้า เกมมันขึ้นบนได้ด้วยเหรอ
ไม่แข่งแข่งเนื้อยาว
เนี่ยเนี่ย
ครับเจอกากแล้วหนึ่งตัว
โอ้คุณเนคอน
เฮียนี่มึงต้องกินดอกไม้ไฟก่อนมึงเดี๋ยวเดินจะไม่ได้
นี่ตอนนี้เราถ่ายทอดสดออก สี่สิบแปด Galaxy อยู่นะครับตอน
โอ้
ใช่ครับ
นี้
ยโอ้ย
วิ่งหนีทำไม มันขึ้นมายิง
ไอ้นี่เราเป็นเช้าหรือเราเป็นหน้าที่เอาเยอะเนี่ยโอ้โห
โอ้ คือการเช้า
นี่มัน
เออ
นี่เหมือนการพากการแข่งนี่เหมือนการด่าซ้ำเติม
เฮ้ยมึงอย่าโดดดิ
เป็นการเช้าที่ซ้ำเติมดีมากเลยครับตอนนี้
ดูแม่งดูแม่ง
คุณทำอะไรกับคุณ คุณทำอะไรกับคุณ
วิ่งไปวิ่งมาเฮ้ย
จอย
มึงกลัวตายไปเล่น MapleStory ไหม
เฮ้ย ไอ้นัทมัน
ไอ้จอยหนึ่งทำไร
อย่ามาอ้าง
มึงอย่าโดดดิโดดกูโดดด้วย
คุณอย่าเจ็บ
ไอ้เหี้ยใครเซ็ตจอยวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ตายไอ้ตายโอ้ยกระสุนเฉียวหัว
อะไรที่ผมโดนผมไม่ได้
เออไอ้จอยสองไอ้จอยสองตาย
ดูดิ
วิ่งหนีทำไม
คุณลาเพชรคุณลาเพชร คุณดีทำไม
มึงจะวิ่งหนีทำไมเดี๋ยวดูมันจะลงมา
เฮ้ยดูมัน มันจะเย็บเย็บอะไรนะ ผมว่าคุณออกแนวรักกันมากเกินไปแล้วสองคนนี้คุณรู้ป่ะ
ดูดิ ดูดิมันโดดเองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้าคุณวิ่งวิ่งวิ่งกินให้เป็นโอกาสสิครับ
อ่ะดูแม่งต้องมีคนตก
อ่า
เออเออ
เหวสักคน อ้าเอ้ย
เอ้ยเอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ย
นึกว่าตกเหว
อะไร
ดึงฉากนะดึงฉาก
เอา
แล้วบอกว่าดึงฉากอีกคนข้างหน้าโคตรสวย
เออ คุณลาเป็นก็อยู่บนดิ คุณหลง
แล้วเอ้า
โอ้แม่งไม่มีดึงฉากตุ๊ดๆไม่ได้ด้วย
โดนหลอกโดนหลอก สับขาหลอก
เอาละครับตอนนี้ไอ้ลาเฟสเตอร์นี่ไม่เหลือตัวแล้วนะ
ตอนนี้ลาเฟสกับนิคอสต่างก็กักกันนะไม่ยอมกระโดด
ไอ้ลาเฟสเตอร์นี่เสียตัวหมดแล้วนะ แข่งกันไม่กี่วินาทีแม่งเสียตัว
ตอนนี้ จอยสองไม่ตัวหมดแล้วนะฮะจอยหนึ่งเหลือหนึ่งตัว
เอาละครับ
โอ้ย คุณเนคอสถือสถานการณ์นำเหรอคุณนำเหรอคุณกล้านำเหรอ
ไม่มีใครกล้าโดดเลยว่ะเฮ้ย
คุณนำไอ้
เฮ้ยระวัง
ไอ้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 
ไอ้ไอ้ไอ้ของลงของลงของ
ไอ
เอ้ยลงขอ้งเอาเฮ้ยมึงไปดิ
ผมจะบอกว่าคุณเก็บปืนมันมีประโยชน์ครับ
ว่าสุดท้ายแม่งวิ่งชนตาย
เออ อะไรดิในคอนคุณโดดดิครับ
ไอ้มึง เก็บเห็ดแล้ววิ่งโดด
ไปดิไปดิไปด้วย
ไอ้
เก็บหัว
กันดิ
จอยหนึ่งไปดิ
ไป
มามา
มาคนอย่างนั้นเลย
นับด้วยกันรอเฮียอะไร
บอก
เฮ้ยมี
ให้จัดการดิหนึ่งสองสามเอ้
มาดิ สองสามเอ้
ย
ย เฮ้ยเฮ้ย
โดนไปดิ
มามามาอย่าตุ๊ดอย่าตุ๊ด
เอออย่าตุ๊ด
โอ้โหไม่กล้า
เออ
ใครตามหลังเป็นตุ๊ด
พูด
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยใครอยู่หลังเป็นตุ๊ด แยกกันอยู่ได้ไอ้ไอ้
ไม่ต้องมีคนตกเหวสักคนหนึ่ง
โดนโดน
เฮ้ย เฮ้ยมึงมาดิ มึงอยากเป็นตุ๊ดเหรอ
ใครอยู่หลังเป็นตุ๊ดเด้า
เฮ้ยปืนอะไรมาเอาปืนปืน
เดี๋ยว
เฮ้ย
ท้าทายท้าทายแล้วก็ไม่วิ่งไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยไปดิ
เร็วสิครับ
ไปดิ
คุณโชว์สปิริตหน่อยครับ
ไป เออ
ฝีมือคุณอยู่ไหน
เดี๋ยวไปเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย
เอาไว้เสมอโอ้โหคู่นี้มันมากครับ
เอาไว้ ตัว ตัวสุดท้าย ใครอยู่หลังเป็นตุ๊ดจอยหนึ่งเป็นตุ๊ดเหรอจอยหนึ่งเป็นตุ๊ด
ฮัลโหล
บอลแล้วบอลแล้วบอลแล้ว
เอาละเอาละ
เอ้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ย
น้ำใจอ่ะร่วมมือไปยิงปืนทิ้งก่อนดิ คุณลาเบสลงไปยิงก่อนสิครับ แล้วคุณในคอนไอ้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 
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แบทส้มแบทส้มคุณก้มยิงนะคุณได้เขาทำเป็นหรือเปล่า
เอางี้ทั้งสองคนลงไปข้างล่างเลยดีกว่า
เออ
เนี่ยผมลงแล้วกาบอกคุณเหลือกา
เออเออเออ
ท้าทายเลยท้าทาย
ผมลงแล้วกาเปล่า
เนี่ยคอร์สน้องเฟสเป็นบรรยากาศคุณลงโฟมโฟมเลยเนี่ยเฮ้ยลงข้างล่างได้
เนี่ยผมลงล่างอยู่แล้วกา
เออเออ
เฮ้ย
เออ
เออ
ท้าทาย
เออเออ
เออ
ชอบไอ้พวกท้าทาย
ผมใช้เทคนิค
ใครอยู่ข้างบนเป็นต้นลอง
ผมใช้เทคนิค
กริ่งแล้ว
อ่าเป็นไงได้หนึ่งปืนแล้วนะ
เนคอน
เฮ้ยคุณดาเฟสทำไมคุณไม่ยิงเลยอ่ะ
เนคอนมันใช้ sniper ครับ
นี่ไงผมยิงอยู่นี่ไง
เร็วสิครับด่านบอสอีกสี่ชั่วโมงนะครับนี่เป็นด่านแรก
โอ้ แม่งเป็นการเล่น Contra ที่ noob มากครับ
โอ้โหดูดิ ตอนนี้เดี๋ยวเขากำลังกระโดดยิงครับโอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วใครถึงใจใครถึงใจ
อ่า
ไม่เกี่ยว
เอาเราไม่เกี่ยวใช่ไหมครับโอเค
ไม่เกี่ยวผ่านแล้วก็ต้องเล่นด่านต่อไป
เอาละครับ
โอ้โหแมตช์แรกนี่ต้องบอกว่าสูสีมากฮะ
ผ่านฉากแรกไปแบบว่า
ตอนนี้ทุกคนก็คือไม่มีชีวิตเหลืออยู่เลย
ไม่มีแล้วไม่มีชีวิตเหลืออยู่แล้วไม่
เฮ้ยมีมีตัวมีตัว
อ้าวมีมีโอ้โหได้หนึ่งคน
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โหนี่
คุณเห็นกบไหมเคโรโล
นี่นี่ นี่เป็นแนว เอฟ พี เอส สุดๆ
เคโรคิงยิงกระสุนสวนไอ้ไอ้กระมีศพเอ้ย
โอ้ย นี่ครับสุดยอดครับเกม shooting ครับสองคนนี้
ขอร้อง ขอร้องว่าน้องอย่าเกรงนะน้องอย่าเกรงทำตัวให้
แล้วยังไงต่อ
นี่สำหรับเพื่อนๆที่เปิดมาดูตอนนี้นี่แบบว่าอาจจะงงนี่ไม่ให้รถ
สบาย งง เอา มีคนตายมีคนตาย
โอ้
เรียบร้อยครับ
คุณต้องขอบคุณสปอนเซอร์คุณนะเนี่ย เดี๋ยวนี่ครับ
โอ้โหสปอนเซอร์ผมนะฮะ เรียกว่างานเนี้ยในคอร์สก็ต้องมาเอาแชมป์ฮะไม่ได้ไม่ได้จะมาแบบไก่กานะครับผม
อ่ะ ต้องบอกว่าแมตช์นี้นี่คือเนคอนเขาเล่น step ดีมากนะคือแรกๆมาแนวตุ๊ดอย่างเดียวคือแม่งดึง
แต่อะไรครับ
เขาเรียกว่าใช้เทคนิค
ฉากอย่างเดียว
ตอนหลังนี่เป็นชะนีใช่ไหมครับ
เออแม่งดึงฉากอย่างเดียวเลย
มา
เทคนิค
เรามาเตรียมเข้าสู่แมตช์ชิงชนะเลิศกันดีกว่าครับ
เป็นเป็นแมตช์ระหว่างใครฮะ
มองผมไหมครับมันนี่แหละ
โอ้ย
แมตช์เนี้ยคุณเนคอสอะกากเอาจริงๆนี่ผมยังไม่ได้เอาจริงนะเพราะผมกลัวเขาจะเสียใจไงเดี๋ยวกลับบ้านร้องไห้ไอ้แมตช์เนี้ยผมต่อให้ก่อนแล้วกัน จริงพอดูแล้วเขาเขาค่อนข้าง sensitive ไงผมก็โอเคแมตช์นี้ปล่อยเขาก่อนแล้วกัน
ไอ้นี่
อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว
เอ
เอาเลยป่ะ
เอาละครับแล้วก็
แป๊บนึงสิครับผมขออนุญาตใส่อุปกรณ์ผมก่อน
แมตช์ชิงชนะเลิศนะครับมาแล้วนะครับ
เออ
อ่า
ก็ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเราสองคนคือเนคอสเมมฟิสเฟเลสเฟสเป็นกันเดิมจุ้ย
เนอะ
ไอ้เหี้ยชื่อแม่งยาวมาก นะฮะ
ตั้งให้มันหนึ่งผมอยากรู้มากเลย
กะลานาลาคอสนะฮะ ก็ตอนนี้มาจริงๆชื่อเขาเต็มๆก็คือลานาเจียบายลาคอส
อ๋อ
คือมันต้องแบบว่ามีสปอนเซอร์ต่อท้าย
อ๋อ
ก็
ครับผม
เอายัง
ตอนนี้ลานนากำลังเตรียมถุงมือถุงมือล้างจานนะฮะโอ้โหเป็นอีสปอร์ตอีสปอร์ตล้างจานล้างน้ำล้างโถส้วมนะ
ถุงมือสปอร์ตถุงมือสปอร์ตเขานะครับ
เอาเริ่มเริ่มแล้วนะครับอันนี้
ฮะ
นี่สารพัดประโยชน์มากนะ
สำหรับ ชิงชนะเลิศของเรา
ถุงมือเขาเนี่ย
มาแล้วครับกับแมตช์แห่งศักดิ์ศรีนะฮะ
อ่าครับผม
อ่ะ
ศึกอีสปอร์ตคอนท่าชิงแชมป์จักรวาลนะฮะ
ผมจอยสองนะผมจอยสอง
เสียเงินเหมือนเดิมนะครับ
นี่ครับ
อ่า
ทั้งสองคนจะมีคนละสามตัวเหมือนเดิม
เริ่มเกมแล้วครับเริ่มแล้ว
อ่ะ อันนี้ฝั่งคุณเนคอสเนี่ยจะอยู่สีน้ำเงินส่วนลานาลาคอสจะอยู่สีแดงฮะ
สีแดงนะครับ อ่า
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหโอ้ย
เอายังไงเอาเก็บ ก่อนนะครับ
เนคอสแม่งแย่งแย่งปืนไว้ให้แม่งโลภว่ะ
ปืนเลย
ดูดู
เอาละฮะ
โอ้
แม่ดูเหมือนโอ้โหดูเหมือนลานาพลิ้วพลิ้ว
เชิญกันอย่างดีแค่สองคน
พลิ้วไอ้พวกพลิ้วนี่เห็นมาเยอะแล้ว ดีอ่ะเริ่มจากตกสะพานก่อน
รีบรีบ
ไป ไหน
จะรีบไปไหนเนี่ยครับ
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวผมสงสัยอัน
นี่นี่นี่ชนะกูมาได้ไงวะเนี่ย
เอ๊ะ วิ่งอยู่กันเถอะ อันนี้เกมแข่งไม่ได้ผมไม่เข้าใจผมงงมากเลย
เอาละฮะ นะครับปืนหมุนวนนะเนคอสเก็บได้นะฮะ
โอ้นี่
เอ้ย
ยังไงยังไง
เกือบโดนแล้วกระสุนเม็ดเล็กๆแหมดูเหมือนว่าเนคอสนี่เขาจะพลิ้วมากนะ
ในคอร์สนี่คุณ คุณนี่บวกอย่างเดียวนะในคอร์สเนี่ย
อ้าวให้มันรู้บ้าง
ส่วนลานานี่ดูแล้วแบบว่าชีวิตแม่งคงขาดวัยเด็กอ่ะ
อ้าว
ทำไมมันจบง่ายอย่างนี้วะ
คุณรันนาพลาดไปแล้วครับตัวเรียบร้อย
ทำไมมันง่ายอย่างนี้
นี่จบเกมแล้วเนี่ย
ต้องขอแสดงความเสียใจกับสปอนเซอร์ลาคอสด้วยฮะไอ้ลา
ลาคอนะครับ
ลาข้อลา
ลานา
ลาคอลาคอครับผม
ข้อ
ลาคอสด้วยครับก็วันนี้นะคุณคงหาพ่อจระเข้ไม่เจอนะครับ หลังจากที่ท้องไม่มีพ่อมานาน คุณเนคอสนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะ
มันจบแล้วยอดเลยครับ
เป็นสุดยอดอีสปอร์ตระดับจักรวาลเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ
จักรวาลอ่า
ดีใจมากครับตอนนี้
นะครับ ก็นอกเหนือจากเกมนี้คิดว่าเขาคงเล่นเหี้ยอะไรไม่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปพบกับผู้ชนะของเราเลยครับคุณเนคอสเมมฟิสเฟเลสเฟสในรายการสโลปครับโอ้โห
ชื่ออะไรนะขอชื่อมึงอีกที
ขอชื่ออีกทีฮะ
กูลืมฮะ
เรียกสั้นๆว่าเนคอสเนคอสหรือเรียกสั้นๆก็คือกากก็ได้แชมป์คอนท่าอีสปอร์ตชิงแชมป์จักรวาลนะครับก็
ในคอร์สนะฮะ ถูกต้องครับ
ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกเดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีการนะครับมอบรางวัลนะครับ
อ้าวมีรางวัลด้วย
มีดิเฮ้ยรางวัลแรกนะครับขอเชิญรางวัลครับณเดชน์ครับ
ได้
ของคือผู้ชนะ
วันนี้ณเดชน์มาด้วย
โอ้
เด็กครับ
พิตตี้จากแบดบูนะฮะอ่ะรับณเดชน์ไปเลยครับหนึ่งตัว
โอ้
ต้องมีอีกนะฮะ
ยังไม่หมด
ขอเชิญนะฮะถุงมือแชมป์ฮะนี่ฮะถุงมือแชมป์นะฮะยี่ห้อลาคอดนะฮะเป็นถุงมือทำคลอดชั้นดีนะฮะอ่ะใส่เลยฮะ
อ่า อันนี้แข่งเสร็จแล้วเป็นหมอตำแยได้เลยนะฮะ
หมอตำแยฮะไมโครโฟนแชมป์ฮะนี่นะฮะไมโครโฟนแชมป์
โอ้นี่ ไอเด้นี่มันใช่เหรอคุณ
ใช่ฮะนี่ฮะอ่าติดไว้เลยนะฮะ
โอ้โห
ติดแม่งเลยฮะ
มาแล้วตอนแล้วตอนมึงเอ้ย
นี่ติดอ่าไมโครโฟนแชมป์ฮะ
มึงนี่ผมรู้สึกว่าแม่ง
ต่อไปนะครับจะเป็น
ผมแม่งไม่น่าได้แชมป์เลยว่ะ
แพ็กเกจมันจะหลุดนะฮะแพ็กเกจนะฮะอินเทอร์เน็ตฟรีตลอดชีวิตฮะมาแล้วฮะโอ้ย
โอ้โห มึงมาเป็นสายแลนอย่างนี้เลย
Wi-Fi เนี่ยมันแบบ speed มันตกไงถ้วยรางวัลนะฮะ Esport Trophy อันนี้นะฮะไม่ได้เป็นถ้วยรางวัลธรรมดานะฮะคุณจะใช้เป็นถังขยะก็ได้
มีถ้วยด้วย อ่า
นี่ Esport Trophy
ไม่ชอบใจก็ทิ้ง
ไม่ชอบไปปุ๊บทิ้งกลับนั่งเลยเป็นเก้าอี้แชมป์ฮะ
ให้นะ โอ้โห
โอ้
สุดยอดมากครับ
ย
นี่กันเนี่ย
รายการอื่นนะฮะผู้ชนะเลิศจะได้อะไรฮะเสื้อ
อ่า
เสื้อแชมป์เสื้อศักดิ์ศรี
อ่า
รายการเราฮะระดับจักรวาลเสื้อแชมป์ครับ
อะไรครับ โอ้โห
โอ้ยเอาเลยฮะเสื้อแชมป์
ตื่นเต้นมากนี่ตูตูดมึงยังกรุ่นอยู่ในเสื่อนี้อยู่เลย
เสื้อแชมป์ฮะ
ก่อนอื่นนะครับต้องต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ได้ให้กำเนิดมาจนผมได้มีวันนี้นะครับผมตอนนี้ก็ก็ผมได้พิสูจน์ให้หลายๆคนได้ได้เห็นแล้วนะครับสำหรับวงการ e-sport ของบ้านเรานะผมว่าเราสามารถยืนหยัดและคว้าเงินรางวัล และก็ของรางวัลมากมายเนี้ยมาได้จริงๆนะฮะโดยไม่ต้องทำมาหากินอื่นใดเลยนะครับแค่คุณมีใจรักในเกมนะครับผมสามารถจะมายืนอยู่ในจุดเดียวกับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับพวกมดปลวกทั้งหลายนะฮะก็จงดูไว้นะครับผมผมคือผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของเกมคอนทรานะฮะ
เด็กเล่นเกม e-sport เนี่ยสามารถคว้าแชมป์แล้วก็ทำรายได้ให้กับตัวเองได้
อ่า ถูกต้อง
นะฮะกับการเล่นเกมบริษัทนะฮะของเรานะฮะก็ขอไล่ออกนะบัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ขอไว้อะไรให้กับตัวเองไว้เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มันหนักมากเลย อะไรนักหนาเนี่ย